สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับและในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันเหมือนทุกวันเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดและสำหรับโปรแกรมประจำวันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2567 นะครับซึ่งก็จะมาถึงเกมนัดชี้ชะตาแล้วครับระหว่างทัพช้างศึกทีมชาติไทยหรือทางฝั่งทัพแดนมังกรอย่างทีมชาติจีนครับที่ในเกมนัดนี้ก็จะได้รู้กันแล้วว่าทีมไหนจะได้เป็นทีมที่ผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับซึ่งในวันนี้ครับผมก็ไม่พลาดจะนำเกมคู่ที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยกัน 5 คู่โดยก็จะแบ่งเป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย 3 คู่ และก็เกมกระชับมิตรในโซนยุโรปอีก 2 คู่ครับส่วนใน 5 คู่ที่ผมได้คัดมานั้นจะเป็นเกมคู่ไหนกันบ้างเราก็มาติดตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับและก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมกันนะครับผมก็ขอไปสรุปผลงานในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนสำหรับแนวทางในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าในตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในแดนบวกได้สักทีนะครับเพราะจาก 5 แนวทางที่ได้ให้ไปก็มาตามนัดเข้าเป้าเข้าวินถึง3คู่ครับโดยเกมคู่แรกครับก็จะเป็นเกมที่กินีบิเซาก็สามารถเปิดบ้านเสมอให้กับทีมชาติอียิปต์ไปด้วยสกอร์1-1และเกมคู่นี้กับเรทที่ผมให้ไปผมก็ให้รองกินีบิเซาอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกในเกมนั้นนี้ครับและด้วยผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปเกมต่อมาครับมาซิโดเนียก็เกือบดับซ่าสาธารเช็กได้เลยนะครับแต่ก็ยังดีครับที่ทางฝั่งของเช็กก็ยังมาได้ประตูจากลูกจุดโทษในนาทีท้ายช่วงทดเวลาเจ็บก็จึงทำให้ในเกมนี้เช็กก็เป็นฝ่ายเอาชนะมาซิโดเนียไปได้ด้วยสกอร์2-1แต่ก็ไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าเช็กจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านมาซิโดเนียก็ตามถึงแม้ว่าแนวทางเกมคู่นี้ครับผมใช้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนของมาซิโดเนียก็จริงแต่ราคาที่ให้ไปนั้นผมก็ให้ลองไปที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับและสำหรับในคู่นี้ก็จึงทำให้แนวทางของเราก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าไปแบบใสๆอีกหนึ่งคู่ครับและก็มาอีกหนึ่งเกมครับก็จะเป็นเกมที่ฮอลแลนด์ก็สามารถเปิดรังถล่มไอซ์แลนด์ไปด้วยสกอร์4-0ซึ่งก็ถือว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นฮอลแลนด์ก็ยังคงดุอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ในนัดที่ผ่านมาก็สามารถเอาชนะแคนาดามาได้ด้วยสกอร์เดียวกันนี้และด้วยฟอร์มดุๆแบบนี้เองครับก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับต้องการข้อมูลกันก่อนลงสนามก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยครับที่ Line ID @s74 ตัวหรือก็ยังสามารถคลิกใต้ครับหรือก็ยังสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับและกับโปรแกรมทั้ง 5 คู่นะครับผมก็จะได้เรียงไปตามเวลาที่ลงสนามกันเลยครับโดยเกมคู่แรกครับจะลงสนามกันที่เวลา 17:10 น.โดยทีมชาติญี่ปุ่นครับจะพบกับทางด้านซีเรียเกมคู่ที่2ครับเกาหลีใต้จะพบกับจีนเกมคู่ที่3นะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็จะพบกับทางด้านสิงคโปร์เกมคู่ที่4ครับมอลโดว่าจะพบกับทางด้านยูเครนและเกมคู่ที่5คู่สุดท้ายทัพฝอยทองโปรตุเกสก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านไอร์แลนด์และก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ @s74 ตัวที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับไปกันที่เกมคู่แรกนะครับกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียโดยทัพซามูไรบลูญี่ปุ่นครับจะพบกับทางด้านซีเรียซึ่งกับราคาไม่กั้นก่อนเกมในเรทราคาแรกที่ให้มาในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งครับสำหรับผลงานของทางฝั่งทัพซามูไรบลูในตอนนี้ครับจากการลงสนามใน5เกมกลุ่มนี้ พวกเขาก็เป็นทีมนำของกลุ่มอยู่นะครับ โดยก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 5 เกม และมีอยู่ 15 คะแนนเต็ม ยิงไปได้ทั้งหมด 19 ประตู และก็ยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวครับ ส่วนในผลงาน 5 เกมหลังสุดครับ ทัพซามูไรบลูก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกม และก็มีเกมที่แพ้ให้กับทางด้านอิหร่านในเกมเอเชียนคัพมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ส่วนทางฝั่งของซีเรียนะครับ ในตอนนี้พวกเขาก็รั้งเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มนำทีมอันดับที่ 3 อย่างทางด้านเกาหลีเหนืออยู่เพียงแค่คะแนนเดียวครับ และโจทย์ของพวกเขาในเกมนัดนี้ครับก็ต้องบุกมาเอาชนะทางด้านญี่ปุ่นให้ได้สถานเดียว เพื่อที่จะได้ลุ้นเข้าไปสู่ในรอบต่อไปให้ได้ครับ เพราะอีกหนึ่งคู่จะเป็นเกมที่ทางด้านเกาหลีเหนือก็จะพบกับทางด้านพม่า ซึ่งถ้าดูจากสถานการณ์แล้วนะครับ ทางฝั่งของเกาหลีเหนือก็น่าจะเอาชนะทางด้านพม่าไปได้ไม่ยากครับ และสำหรับผลงานใน 5 เกมหลังนะครับ แม้ว่าซีเรียจะแพ้กับทางด้านเกาหลีเหนือมาเพียงแค่เกมเดียวครับ แต่ในผลงานที่เหลือซีเรียก็ยังเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 2 เกม แล้วก็เสมอไปอีก 2 เกมครับสำหรับเรทราคาไมก้านที่เปิดมาในตอนนี้ครับ ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งเจ้าบ้านญี่ปุ่นครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.95 แต่ถ้าเราทางฝั่งทีมเยือนซีเรียครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ในตอนนี้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.80 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนอย่างซีเรียมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับในเกมคู่นี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพซามูไรบลูก็ได้เข้ารอบเป็นที่ 1 ในสาย ในกลุ่มของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและแบบนี้เองครับทีมชาติญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นฝ่ายที่เล่นไปตามเกมของพวกเขามากกว่าในนัดนี้ แต่ทางฝั่งของซีเรียเองครับที่ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะพลาดง่ายๆไม่ได้แล้ว คงจะต้องเน้นมารับแล้วก็ต้องรอโต้กลับแบบเน้นๆเพราะตัวเองก็ยังต้องการต่ำๆถึง 3 คะแนน แต่ในตอนนี้ครับด้วยชื่อชั้นและฟอร์มของทางฝั่งเจ้าถิ่นญี่ปุ่นก็ยังคงดูดีกว่า และในส่วนตัวของผมเองครับผมก็ยังคงมองว่า แม้ว่ากระแสในตอนนี้จะได้เป็นในทางฝั่งของทีมเยือนอย่างซีเรียก็จริง แต่ทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเบียดเอาชนะทางฝั่งของซีเรียไปได้ครับแต่พวกเขาก็ไม่น่าจะยิงผ่านเรทราคาไมกันที่ให้มา ในตอนนี้ที่เปิดมาสูงถึงราคา 2 ลูกครึ่งครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ซีเรีย เกมนี้เลือกเชียร์ได้ครับ เกมคู่ต่อมานะครับก็จะเป็นเกมที่ทางด้านทัพโสมขาวเกาหลีใต้ก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านทีมชาติจีนครับโดยที่เรทราคาไมกันในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ 2 ลูกครับและก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าในกลุ่มนี้ทางฝั่งของเกาหลีใต้ก็นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่ในตอนนี้ ซึ่งจากการลงสนามในรอบคัดเลือกใน 5 เกมนะครับเกาหลีใต้ก็ยังเอาชนะไปได้ถึง 4 เกม และก็พลาดท่าเสมอให้กับทางด้านทัพช้างศึกทีมชาติไทยไปในรังอีก1เกมเท่านั้นครับโดยที่ผลงานใน 5 เกมหลังสุดครับแม้ว่าเกาหลีใต้จะมีสะดุดเสมอและแพ้มาถึง 3 เกมติดต่อกัน แต่กับผลงานใน 2 เกมหลังครับทัพโสมขาวก็คืนฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้ด้วยการบุกไปอัดทางด้านทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ 3-0 และก็เพิ่งจะบุกไปถล่มทางด้านทีมลอดช่องสิงคโปร์มาถึง 7-0 ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนทีมชาติจีนนะครับหมุดหมายของพวกเขาในเกมนัดนี้ก็มีอย่างเดียว นั่นก็คือ การที่พวกเขาต้องบุกมาอย่างน้อยๆต้องมีแบ่งแต้มจากทางด้านเกาหลีใต้ให้ได้เพียงแค่สถานเดียวเท่านั้น เพื่อที่พวกเขาก็จะได้ผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปในการคัดฟุตบอลโลกโซนเอเชียในครั้งนี้ครับ โดยที่ผลงานจาก 5 เกมหลังทางฝั่งของทีมชาติจีนก็เอาชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวครับ จากการเปิดบ้านเอาชนะบ๊วยของกลุ่มอย่างสิงคโปร์มาได้ด้วยสกอร์ 4-1 ครับ ส่วนในผลงานที่เหลือก็เสมอไปถึง 3 เกม แล้วก็แพ้กับทางด้านกาตาร์ในเกมเอเชียนคัพเป็น1เกม และผลงานนัดสุดท้ายของทางด้านทีมชาติจีนครับก็เป็นเกมที่พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านไล่ตามตีเสมอทัพช้างศึกทีมชาติไทยมาด้วยสกอร์1-1ครับสำหรับเรทราคาเมกาที่ให้มาในตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคา 2 ลูกนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้ครับ ถ้าอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพเกาหลีใต้ครับ เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.96 แต่ถ้าอยู่ทางฝั่งของทีมเยือนทีมชาติจีนครับ เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ในตอนนี้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.79 และสำหรับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงมาในทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าอยู่ในตอนนี้ครับ แม้ว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นเกาหลีใต้นะครับจะยังคงทำผลงานได้ไม่ค่อยดีก็ตาม แต่กับผลงานใน 2 เกมหลังครับ พวกเขาก็ระเบิดฟอร์มถล่มคู่แข่งมาได้ทั้ง 2 เกม โดยที่ก็ยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่เกมเดียวครับ และในเกมนัดนี้ที่จะต้องเจอกับทางด้านทีมชาติจีน ผมเองก็ยังคงมองว่าด้วยฟอร์มและศักยภาพของทางฝั่งเจ้าถิ่น ก็ยังคงเหนือกว่าทางฝั่งของทีมชาติจีนอยู่หลายขุม และแม้ว่าเกมนัดนี้ครับทางด้านทีมชาติจีนจะต้องการแต้มจากทางด้านเกาหลีใต้มากเพียงใด แต่ในมุมมองของผมเองแล้ว เกาหลีใต้ก็น่าจะเป็นฝ่ายต้อนทางด้านทีมชาติจีนไปได้แบบสบายๆ กับสกอร์ที่ให้เกมคู่นี้ ผมก็ให้จบไปที่สกอร์3-0ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เกาหลีใต้ระเบิดฟอร์มคว้าชัยพาไทยเข้ารอบได้ครับ กับเกมในคู่ที่ 3 นะครับ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็จะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน รับการมาเยือนของด้านสิงคโปร์ครับ โดยที่กับราคาเมกาในเดทราคาแรกที่เปิดมาในเกมคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งครับ และแมตช์นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่คนไทยทั้งประเทศก็รอคอยนะครับเพราะทางฝั่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในตอนนี้ พวกเขานะครับก็ต้องเก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งของสิงคโปร์ให้ได้สถานเดียวเท่านั้น และที่สำคัญนะครับยังต้องยิงประตูใส่สิงคโปร์ให้ได้มากที่สุดครับเพราะถ้าเรามาดูจากอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ ทัพช้างศึกครับก็มีคะแนนตามหลังทางด้านทีมชาติจีนอยู่ถึง 3 คะแนน และเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ให้ทางฝั่งของเกาหลีใต้ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะจีนไปให้ได้ และก็ต้องยิงเยอะๆไปด้วยครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานใน 5 เกมหลังของทางฝั่งทัพช้างศึกในตอนนี้ครับ ผลงานที่ทำได้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับ โดยผลงานที่ดีสุดก็เป็นเกมที่บุกไปเสมอให้กับทางด้านทัพโสมขาวเกาหลีใต้มาด้วยสกอร์ 1-1 และก็เพิ่งจะบุกไปเสมอให้กับทางด้านทีมชาติจีนมาที่สกอร์ 1-1 เช่นกันครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนสิงคโปร์ครับ ผลงานจาก 5 เกมหลัง ทางฝั่งของทัพสิงคโปร์ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยเช่นกัน แต่สิงคโปร์ครับก็ยังมีเกมที่แพ้ไปถึง 4 เกม ซึ่งก็มากกว่าทางด้านทีมชาติไทยอยู่ถึง 2 เกมครับ โดยที่ในผลงาน 2 เกมหลังสุด สิงคโปร์ก็บุกไปโดนทางด้านทีมชาติจีนเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์ 1-4 และก็เพิ่งจะโดนทางด้านทัพโสมขาวเกาหลีใต้อัดคารังมาถึงสกอร์ 7-0 เลยครับ และกับเรทราคาเมกาในตอนนี้ครับ เรทราคาที่ให้มาก็ยังคงอยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับ เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.74 แต่ถ้าทางฝั่งของทีมเยือนทัพลอดช่องสิงคโปร์ในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.03 ครับและสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงมาในทางฝั่งของเจ้าถิ่นทัพช้างศึกทีมชาติไทยมากกว่าในตอนนี้ครับและสำหรับในเกมนัดนี้ครับก็อย่างที่รู้กันว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็ต้องการเก็บ3คะแนนจากทางฝั่งของสิงคโปร์ให้ได้สถานเดียวเท่านั้นครับและที่สำคัญในเกมนัดนี้ครับทัพช้างศึกก็ยังต้องยิงให้เยอะที่สุดเท่าที่จะยิงได้เพื่อที่จะเอาประตูได้เสียไปวัดกับทางฝั่งของจีนในกรณีที่ทางฝั่งของทีมชาติจีนแพ้กับทางด้านเกาหลีใต้ครับและแม้ว่าในเกมนัดนี้นะครับจากราคาที่เปิดออกมานั้นอาจจะดูสูงอยู่ก็จริงแต่ด้วยกับกระแสและทิศทางบวกกับผลงานและความกระหายของทางฝั่งทัพช้างศึกก็จึงน่าจะทำให้ในเกมนี้นะครับทัพช้างศึกก็ได้จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะสิงคโปร์ไปได้แบบสบายๆที่สกอร์3-0ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ทัพช้างศึกสู้ศึกวัดใจในบ้านครับ เกมคู่ต่อมานะครับซึ่งในเกมนัดนี้มอลโดว่าครับก็จะพบกับทางด้านยูเครนโดยที่ในเกมคู่นี้ก็จะลงเล่นกันในสนามเป็นกลางครับและกับเรทราคาที่เปิดมาในเรทราคาแรกในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับและถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของทั้งคู่นะครับจากสถิติที่ออกมา2ทีมก็เคยเจอกันมาทั้งหมด3ครั้งครับผลงานก็เป็นทางฝั่งยูเครนที่เป็นฝ่ายผลงานก็เป็นทางฝั่งของยูเครนครับที่เป็นฝ่ายทำผลงานได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนเพราะจากการเจอกันยูเครนก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้2ครั้งและก็เสมอกับทางด้านมอลโดวาไปอีก1ครั้งครับสำหรับผลงานของฝั่งมอลโดวาครับในช่วงผลงานภาพรวมจาก5เกมแม้ว่าในช่วงเวลาก่อนหน้าที่ทางฝั่งของมอลโดวาจะลงสนามในช่วง2เกมหลังครับพวกเขาก็จะยังไม่สามารถเอาชนะใครมาได้ถึง3เกมติดต่อกันก็จริงครับแต่กับผลงานใน2เกมหลังครับมอลโดวาก็เหมือนเริ่มจะจับจังหวะจากคนของทีมตัวเองได้แล้วครับเพราะจากผลงานในเกมอุ่นเครื่องก็ยังสามารถเอาชนะหมู่เกาะเคแมนมาได้ด้วยสกอร์ 4-0 และก็เอาชนะทางด้านไซปรัสมาได้อีกด้วยสกอร์ 3-2 ครับส่วนผลงานของทางฝั่งยูเครนนะครับแม้ว่าในเกมนัดล่าสุดอาจจะมีสะดุดแพ้กับทางด้านโปแลนด์มาครับแต่ผลงาน4เกมก่อนหน้ายูเครนก็ยังคงไม่เคยแพ้ใครครับโดยก็เก็บชัยชนะไปได้2แล้วก็เสมอไปอีก2เกมและกับผลงานดีเด่นครับก็น่าจะเป็นเกมที่ยูเครนก็เอาชนะไอร์แลนด์มาได้ด้วยสกอร์ 2-1 แล้วก็ยังมีเกมที่เสมอไปอีก2เกมให้กับอดีตแชมป์โลกทั้งอิตาลีและเยอรมนีครับและถ้าเราจะมาดูเรทราคาไมก้าในตอนนี้เรทราคาที่ให้มาก็ยังคงมีการปรับตัวลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคา1ลูกเท่านั้นครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำของแท้ในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งของมอลโดวาครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.09 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของยูเครนในตอนนี้ครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่เพียงแค่ราคา 1.68 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ได้มาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับในเกมคู่นี้ครับถ้าเราจะดูจากผลงานแล้วทางฝั่งของยูเครนก็อาจจะมีผลงานที่เหนือกว่าอยู่ก็จริงนะครับแต่ถ้าเราจะดูจากกระแสในตอนนี้มันก็ยังคงสอดคล้องกับมุมมองของผมเองซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับแม้ว่าผลงานของฝั่งยูเครนอาจจะมีผลงานที่ดีกว่าแต่ทว่ากับผลงานในช่วงท้ายๆนี้ครับผลงานของยูเครนก็ดูจะ drop ลงไปอยู่พอสมควรนะครับและกับเรทราคาที่เปิดมาในตอนนี้ก็ยังเป็นทางฝั่งของยูเครนที่เป็นฝ่ายเป็นต่ออยู่ถึงราคา1ลูกอีกทางที่ดีครับก็อยู่ทางฝั่งของมอลโดวาก็ได้จะดีกว่าเพราะในส่วนตัวของผมเองผมก็ยังคงมองว่า ในเกมนัดนี้มอลโดวาก็น่าจะไม่แพ้กับยูเครนไปได้อย่างแน่นอนครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูมอลโดวาซ่าเหลือเกินครับ และก็มาถึงเกมคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายครับ ซึ่งคู่นี้ทัพฝอยทองโปรตุเกสก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านไอร์แลนด์ โดยที่ราคาไม่กั้นกดเกมที่ให้มาในเรทราคาแรกในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา 1 ลูกครึ่งครับ และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งคู่ กับเรทราคาที่เปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูกครึ่งนะครับ สถิติที่ออกมาก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูจากกราฟในตอนนี้ทั้ง 2 ทีมก็มีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้ทั้ง 2 ทีม เพราะจากกราฟที่ออกมาโปรตุเกสครับก็ยังสามารถทำกำไรกินราคาจากราคานี้ให้นักลงทุนไปได้ถึง 52%และทางฝั่งทีมเยือนไอร์แลนด์ครับพวกเขาก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนจากเรทราคานี้ไปได้ถึง 48%เช่นกันครับซึ่งถ้าเราจะดูผลงานจาก 5 เกมหลังในตอนนี้ครับถ้าจะดูจากผลงานภาพรวมแล้วทางฝั่งของเจ้าทีมโปรตุเกสก็ยังคงมีผลงานภาพรวมที่ดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนครับเพราะใน 5 เกมหลังโปรตุเกสก็เก็บชัยชนะมาได้ถึง 3 เกมครับแต่กับสถิติผลงานของโปรตุเกสในตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพวกเขาก็มีอาการฟอร์มแผ่วไปอยู่พอสมควรเพราะใน 3 เกมหลังสุดครับโปรตุเกสก็เอาชนะฟินแลนด์มาได้เพียงแค่ทีมเดียวและกับที่เหลืออีก 2 เกมครับโปรตุเกสก็ยังแพ้มาให้ทั้งสโลวีเนียและกับโครเอเชียในเกมนัดล่าสุดส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนไอร์แลนด์ครับผลงานจาก 5 เกมหลังก็มีเกมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือเกมในนัดล่าสุดเท่านั้นครับที่พวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะฮังการีมาได้ด้วยสกอร์2-1 แต่กับผลงานที่เหลือก่อนหน้านั้นไอร์แลนด์ก็ทำได้เพียงแค่เสมอไป 2 เกมแล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมเช่นกันครับและที่สำคัญครับถ้ากลับเป็นเกมในนัดเยือนผลงานที่ดีที่สุดของทางฝั่งไอร์แลนด์ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเกมที่พวกเขาจะต้องเจอกับทีมรองบอลมากกว่าครับและกับสถิติในเวลาที่ทางฝั่งของไอร์แลนด์ต้องไปเยือนทีมที่มีดีกรีหรือผลงานที่ดีกว่านั้นจากสถิติที่ออกมาไอร์แลนด์ก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะจากทีมนั้นๆไปได้เลยแม้แต่เกมเดียวสำหรับสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันนะครับถ้าจะดูง่ายๆในเกมคู่นี้ก็ต้องแบ่งเป็น2 part บ้านใครบ้านมันครับเพราะจากการเจอกันในบ้านของโปรตุเกส2ครั้งทางฝั่งเจ้าถิ่นโปรตุเกสก็เอาชนะไปได้ทั้ง2ครั้งเลยครับโดยก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์5-1 มา1เกมและอีก1เกมครับก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ส่วนผลงานอีก2เกมที่เจอกันในบ้านของทางด้านไอร์แลนด์ครับผลงานที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งไอร์แลนด์ก็เอาชนะไปได้ในปี 2005 มาด้วยสกอร์1-0 มา1เกมส่วนอีก1เกมครับก็เป็นการเจอกันในเกมนั้นล่าสุดและในเกมนั้นๆทั้งคู่ก็จบเจ๊ากันไปที่สกอร์0-0ครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาที่เปิดมาในตอนนี้ครับจากเรทแรกที่เปิดมาอยู่ที่ราคา1ลูกครึ่งแต่ในตอนนี้นะครับเรทราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นมาซึ่งในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา1ลูกครึ่งครบ2ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ถ้าอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพฝอยทองโปรตุเกสครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคาสูงถึง 2.02 แต่ถ้าอยู่ทางฝั่งทีมเยือนไอร์แลนด์ในตอนนี้ครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.81 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ก็ได้มีการปรับตัวมากกว่า ก็ยังเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นโปรตุเกสครับสำหรับในเกมคู่นี้นะครับแม้ว่ากระแสก็จะได้มีการเอียงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสอยู่ก็จริง แต่ด้วยกับเกมในนัดนี้ครับที่มันก็ยังเป็นเกมในนัดสุดท้ายก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ซึ่งทีมเจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสในฐานะที่พวกเขาก็เป็นทีมเต็งในรายการที่จะถึงนี้ ซึ่งในมุมมองของผมเองแล้ว ในเกมนัดนี้พวกเขาก็ไม่น่าจะมาเน้นอะไรมากมายนะครับ โดยที่ทิศทางของเกมก็น่าจะเป็นโปรตุเกสที่จะทำได้เพียงแค่เบียดเอาชนะทางด้านไอร์แลนด์ไปได้ และด้วยกับเรทราคาในตอนนี้ที่ก็ยังเปิดมาสูงถึงราคา1ลูกครึ่งโค2อยู่แบบนี้ ทางที่ดีผมก็แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนไอร์แลนด์ก็น่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะอย่างน้อยๆในเกมนี้ ผมก็ยังคงคิดว่าไอร์แลนด์ก็น่าจะพกความมั่นใจ บุกมาตั้งใจเพื่อที่จะแบ่งแต้มกับทัพฝอยทองโปรตุเกสในเกมนัดนี้ได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูไอร์แลนด์แสนสบายครับ ก่อนที่เราจะจบทริปของเราในวันนี้ครับ เราก็มาสรุปแนวทางที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เกมคู่แรกครับ ญี่ปุ่นจะพบกับทางด้านซีเรีย ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนซีเรียครับ โดยก็ให้ลองไปที่ราคา 2 ลูกครึ่ง เกมคู่ที่ 2 ครับ เกาหลีใต้จะเปิดบ้านพบกับทางด้านทีมชาติจีน ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ โดยก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเกาหลีใต้ครับ โดยก็ให้ต่อไปที่ราคา 2 ลูก เกมคู่ที่ 3 ครับ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็จะเปิดบ้านพบกับทางด้านสิงคโปร์ ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพช้างศึก โดยก็ให้ต่อไปอยู่ที่ราคา 2 ลูกครึ่งครับ เกมคู่ที่ 4 มอลโดว่าจะพบกับยูเครน ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ ก็ให้อยู่ทางฝั่งของมอลโดว่าครับ โดยกับเรทราคาที่ให้ไปก็ให้ลองไปที่ราคา 1 ลูก และเกมคู่สุดท้ายครับ โปรตุเกสจะเปิดรังพบกับทางด้านไอร์แลนด์ ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนไอร์แลนด์ครับ โดยก็ให้ลองไปที่ราคา 1 ลูกครึ่งครับ และก็ฝากกันไว้ด้วยครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line ID @s74 ตัว หรือก็ยังสามารถสแกน QR Code ที่ทางทีมงานก็ได้ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ